วันนี้พาชมโครงการบ้านเดี่ยว บ้านฟ้ากรีนเนอรี่ ปากเกร็ด-ราชพฤกษ์ของ เอ็น ซี Group โครงการตั้งอยู่จุดตัดถนนชัยพฤกษ์กับถนนราชพฤกษ์ทำให้เดินทางเข้าโครงการได้อย่างสะดวกทั้งสองเส้นทาง สามารถวิ่งตรงเข้าเส้นปากเกร็ดแจ้งวัฒนะได้อย่างง่ายดาย ถือเป็นทำเลที่ขยับจากตัวเมืองออกมานิดหน่อยนะคะ เพื่อแลกกับการได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น บ้านที่พามาชมวันนี้เป็นบ้านเดี่ยวหลังมุมนะคะ ขนาด เจ็ดสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อย ตารางเมตรโดยประมาณนะคะ เป็นฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ จอดรถได้ สี่ คันภายในบ้าน ประตูโรงจอดรถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้นะคะ ซึ่งเป็นทิศที่จะให้แสงสวยที่สุดและลมดีที่สุดตลอดทั้งปีค่ะ การออกแบบที่ตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยอย่างลงตัว ทั้งฟังก์ชันการใช้งานที่เน้นความสะดวกสบายกว้างขวางและรูปแบบบ้านที่โดดเด่นทันสมัย ทุกมุมภายในบ้านถูกออกแบบไว้อย่างเป็นสัดส่วนลงตัว ตอบโจทย์ของผู้อยู่อาศัย ยังมีมุมอเนกประสงค์ให้เราสามารถใช้เป็นห้องทำงานเล็กๆได้ที่บ้าน ครัวบิวอินไว้แล้วอย่างเรียบร้อยสวยงาม นอกจากจะมีครัวภายในบ้านแล้วนะคะ เรายังมีการต่อเติมครัวไทยด้านนอกด้วยค่ะ สำหรับใช้งานหนักได้เต็มที่ ห้องรับรองแขกชั้นล่างนะคะ เราสามารถใช้เป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุได้ ซึ่งห้องนอนจะอยู่ตรงข้ามกับห้องน้ำนะคะ ทำให้สามารถเข้าห้องน้ำได้อย่างสะดวก เดี๋ยวตามขึ้นไปดูชั้นสองนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอนและ สาม ห้องน้ำค่ะ ทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำส่วนตัว และที่สำคัญนะคะ รับไปเลยค่ะจุกๆ เราติดแอร์ไว้ทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ มีแอร์ครบทุกห้องนะคะ รวมทั้งห้องนั่งเล่นชั้นล่าง บ้านสวย ทำเลดีราคาสุดคุ้ม เฉพาะแค่งานบิวอินตกแต่งต่อเติมก็คุ้มแล้วค่ะ เรามีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้กับลูกค้าได้ทุกสถาบันการเงิน ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือขอนัดเข้าชมบ้านได้ ตามช่องทางการสื่อสารที่ให้ไว้ท้ายคลิปนะคะ และสามารถกดเข้าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จากใต้วิดีโอนี้ อย่าลืมนะคะ ต้องการซื้อหรือฝากขายนึกถึง iHOMEplus ประสบการณ์ของเราช่วยคุณได้ค่ะ สวัสดีค่ะ